พรุ่งนี้ เป็นวันพระใหญ่เป็นวันวันดับด้วยนะ เธอสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเลขคี่นะ จะเป็นวันดับ เมื่อก่อนนั้นทั่วๆไปนะ จะบอกขึ้นสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำ ใช้เวลาประมาณ สามสิบวันน่ะขึ้นสิบห้าแรมสิบห้า แต่ถ้าว่าวันไหนเป็นวันคี่นะมันถึงว่าหนึ่งสามห้าเจ็ดอะไรพวกนี้ มันจะเป็นวันดับก็เรียก มันจะไม่ถึงสามสิบวันน่ะมันจะดับสิบสี่ ก็เหลือยี่สิบเก้าวัน นะเหลือยี่สิบเก้าวัน ดังนั้นพอนานๆเข้าหลายๆวันที่มันหายหายไปเนี่ย ก็เลยไปเพิ่มเป็นหนึ่งเดือนน่ะเหมือนปีนี้นะ ปีนี้เป็นปีก็เรียกอธิกมาส มีสิบสามเดือนน่ะ มีสิบสามเดือน แต่เรานั้นนับแล้วมันก็ได้สิบสองนั่นแหละ แต่นู่นก่อนที่จะเข้าพรรษานู่น มันจะไปเพิ่มเดือนแปดสองเดือนน่ะ เดี๋ยวไปเดินไปดูปฏิทินได้เลยนะเขาจะเขียน แปดสองก็เรียกสองแปดแปดทับแปดนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเข้าพรรษาสิบห้าค่ำเดือนแปด มันต้องย้ายไปเป็นสิบห้าค่ำเดือนแปดทับแปดนะ แปดสองแปดทับแปดไม่ใช่สิบห้าค่ำเดือนเก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิบสามเดือนที่สิบสาม ปีนี้เป็นอธิกมาส มีสิบสามเดือน นะมีสิบสามเดือนก็ จะช้าการเข้าพรรษาก็จะช้าไป ไปเกือบเดือนน่ะเกือบเดือน